สวัสดีครับวันนี้นะฮะเป็นฟุตบอลนะคู่ทุ่มครึ่งนะครับ ระหว่างลิเวอร์พูลนะเปิดบ้านพบการเมียเชลซีนะวันนี้เราอยู่กับเพื่อนๆนะ แล้วก็จะมาเล่นเกมกันนะให้เลือกเลือกนะใครจะยิงประตูก่อนนะคนละสองสองนักเตะสองผู้เล่นนะครับแล้วเดี๋ยวผลเป็นที่ใครอ่ะใครยิงก่อนเดี๋ยวจะมาทำโทษกันนะครับ คราวนี้เดี๋ยวให้ทยอยเลือกครับ เลือกคนละสองตัว เลือกใครครับ
อ่าผมท็อปครับผมแนะนำตัวก่อน ผมคิดว่าวันนี้ผมจะเลือกของลิเวอร์พูลก็คือกัปโปนะครับ
อ่ากักโปครับ
ส่วน อีกทีมนึงผมคิดว่า
เดี๋ยวค่อยวนมาดีกว่า
อ่าได้ครับ
อ่ากักโปครับ คุณนนท์ครับ
ผมแฟนเชลซี
เลือกซ้ำได้ไหมเลือกซ้ำ
แน่นอนเฮ้ย
ตั้งใจดูกล้องหน่อยครับ
ใครฮาวเวิร์ด
ใครฮาวเวิร์ดกักโปใครฮะ
เลือกซ้ำได้ไหม
ซ้ำไม่ได้นี่
เฮ้ยโอ้โหจะสั่งไงล่ะ
ไปซ้ำอะไรบ้าบอ
ครับกินไง
เอาซาร่ากันนะซาร่า
ซาร่าครับ เลือก
เก่ง
อืม เมาส์แล้วกัน แย่งเมาส์ขอแย่งเมาส์แล้วกัน แล้วผมเลือกวนกลับนะครับ
อ่า
อีกคนนึงขอเลือกขอเลือกใครดีวะ
ที่อยู่ทีมเขาเขาชื่อว่าอะไรนะ
ขอเลือกขอเลือก
อ๋อรู้ละ
เลือกอ่าดาวรุ่งครับ บาเซติกลิเวอร์พูลครับไม่ฮะ
ของเชลซียี่มีเอาไหมเอา
นี่
มีฮอลฮอล
อ่าผมเลือกเอาแล้วกัน
ฮอลฮอล
ครับผมโดได้
จอร์จินโยครับ สุดท้ายครับคุณดาวครับ
แล้วผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่ไม่เลือกอ่าซีเอ็กนะครับ เพราะวันนี้
เฮ้ย
วันนี้ผมคิดว่าซีเอ็กต้องยิงแน่นอนครับฟันธงครับ
ก็ได้เลือกกันแล้วนะคนละสองตัวนะ เดี๋ยวเราไปดูบอลกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวจบหลังเกมแล้วมาเจอกันครับ
ปีก